สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเตะในเวลา สองทุ่มตรงครับ ฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดครับ เกมล่าสุดบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซมาหนึ่งประตูต่อสองไม่ชนะใครมาแล้ว ห้า เกมติดต่อกันครับ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยก็จะมีแพ้ไบรตันเสมอเอฟเวอร์ตันแพ้เบรนท์ฟอร์ดเสมอวิลล่าแล้วก็แพ้พาเลซครับก็คือแพ้สลับกับเสมอมาตลอด ความพร้อมในเกมนี้จะได้ซินิสเทล่าครับพ้นโทษแบนกลับมา ตัวบาดเจ็บเนี่ยไม่มีครับไอ้พวกตัวเก่งๆ อย่างปาสกาลสเกลมาร์คโลกาแจ็คเฮลิสันแพทริกแบมฟอร์ดเนี่ยพร้อมช่วยทีมทั้งหมดครับ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครับไม่ต้องพูดว่าฟอร์มดีแค่ไหนเกมกลางสัปดาห์ฟุตบอลยูโรป้าเนี่ยก็บุกไปชนะโบโดกิมมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วย หลังๆเนี่ยมีแต่ชนะอย่างเดียวเลย แล้วก็ชนะทีมใหญ่ด้วยนะ ชนะสเปอร์ชนะลิเวอร์พูลฟอร์มดีจริงๆครับ ส่วนสภาพทีมก็ต้องเช็คฟิตซินเชนโก้แหละสองเกมหลังไม่มีชื่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่าในเกมนี้ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็พร้อมทั้งหมดครับ พวกที่พักไว้ในยูโรป้าอย่างมากันเยส อย่างมาร์ติเนลลี่ อย่างซาก้าเนี่ยก็พร้อมลงสนามทั้งหมดครับ กลับมาลงแน่ๆ และไล่ไปตั้งแต่กองหลังยันกองหน้าอาร์เซนอลชุดนี้เนี่ยถือว่าแจ่มๆทั้งนั้นเลยครับ ซาลิบา เบนไวท์ โทมิยสึ ปาเต ซาก้า บูกาโยซาก้า โอเดกาด มาร์ติเนลลี่ รวมไปถึงหน้าฟอร์มแรงอย่างกาเบรียลเชซุสด้วย ตัวดีๆทั้งนั้นเลยครับ ลีดผลงานหลังๆไม่ดี อาร์เซนอลผลงานดีมันสวนทางกันนะ อาร์เซนอลเนี่ยพร้อมที่จะยึดจ่าฝูงต่อเลยครับ วันนี้อาร์เซนอลชนะหนึ่งประตูก็เชียร์ฟรี รอลุ้นเม็ดสองอย่างเดียวครับ วันนี้ชอบแล้วก็เชียร์อาร์เซนอล ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ